บรรยากาศยามเช้าครับ อากาศดีมากครับ ลมนี้หนาวเลย ดูยอดไผ่เอ็นตรงนู้นนะ ลมแรงครับ
ดูยังไม่แปรงฟันเหรอ
อาหารเช้าครับที่ลันเจียลอด มีแล้วแต่จะสั่งก็ให้เลือกนะครับ เป็นอาหารเช้าเป็นชุด นี่มีชุดธรรมชาติ มีชุดไข่นะครับ แล้วก็ มี นี่ครับเบคอนไข่คน ผมสั่งไข่ดาวครับ แล้วก็มีน้ำ เอ่อ น้ำแตงโมครับ หน้าตาน่ากินมาก เนยนี่สังเกตว่าเขาเป็นเนยจืดนะครับ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นฝรั่ง จะเป็นเนยทานเนยจืดมากกว่าเนยเค็ม ขนมปังห่อมาในนี้ครับ เพื่อ รักษาความร้อนเอาไว้ วิวบรรยากาศครับ อืม สุดยอดครับ บรรยากาศ ยามเช้า ขนมปังต้องรีบกิน เดี๋ยวจะไม่ ร้อนครับ เพราะอากาศกำลังเย็นข้างนอกครับ เจียลอดนะครับ ที่บ้านมงกิ่วการ นะฮะ จังหวัดเชียงรายครับผม นี่ก็ก็มีที่พักรวมอาหารเช้าอาหารเย็นนะฮะ โอ้น่ากินมากเลยครับ เขาชอบมากเลยตรงน้ำแตงโมเนี่ยครับ เนี่ย
非常好。
อืมผมชอบจิ้มอย่างนี้ครับ อืมสุดยอด
น้องเฟิร์สยังไม่ตื่นเลย
ตื่นแล้วค่ะเมื่อกี้โผล่หน้าออกมาแล้ว
เป็นอะไรที่ถ่ายแล้วสวยมากครับ ขึ้นกล้อง
<laughs> 哎，厉害，还跟
อร่อย
有อะไร他早上也有提供咖啡
อืม อร่อยครับ
我要享受我的早餐了。
เอ้ย เบคอนครับ เบคอนทอด หอมมากครับ สุดยอด